แล้วว่าโอ้ โอ้ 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 โอ้รักก็นะ ว่าโอ้งาม โอ้งามเอ้ย อามเอ้ย สังคมยุคปัจจุบัน พี่น้องเอ้ย มันว่าวุ่นเสียแล้ว นี่สังคมปัจจุบันในนั้นว่าวุ่น เพราะแหนงนุ่นนอกน้ำทำเสียหาย วัฒนธรรมต่างชาติโนมุ่งมาดร้าย เข้าทำลายเอกลักษณ์รักของไทย ปัจจุบันวัยรุ่นมันว้าวุ่นนัก ไปรับรักตะวันตก โดบอกนิสัย ทิ้งรอยรักมองไม่เห็นโดความเป็นไทย ใช้นิสัยแบบฝรั่งโดไปทั้งตัว ลืมตัวเองว่าเป็นไทยโดไปหมดสิ้น เดินนั่งกินยกฝรั่งเอามาตั้งเหนือหัว สวมเสื้อผ้าอาภรณ์โดล่อนปล่อยตัว ไม่คิดกลัวชายผ้าปิดน้องเออเพียงนิดเดียว นุ่งขาสั้นบัลกา พอเดี๋ยวนี้ มันออกหาอวดกันเสียแล้ว โนนุ่งขาสั้นบัลกา โนออกหาอวด โชว์ทรงตรวจมองเห็น นั่นแหละเป็นหวาดเสียว สมัยก่อนชายผ้าปิดโดเพียงนิดเดียว นุ่งยาวเรียวคลุมขาโนไปถึงตาตุ่ม ในของสาวควรค่า ทุกวันนี้พี่น้องเออ มันหาดูยาก ไม่ออกจากป่าโช ไอ้พวกโบสาวหนุ่มนั้น ตั้งจริตกิริยา พี่น้องเออ หน้าผารัดกุม ไม่จับกลุ่มเดินโหนนู่นในตอนราตรี และค่านิยมพื้นฐานโดกันทั้งปวง เราจะต้องรู้รักษาเป็นศักดิ์ศรี แล้วทางกระทรวงก็ห่วงจัง พี่น้องนะ เพราะความหวังดี เพื่อน้องพี่รู้รักษา นี่แหละค่านิยม แล้วห้าประการท่านมอบ พอพี่น้องเอ้ย ให้เป็นกรอบหลัก แล้วไว้เป็นกรอบหลัก แล้วห้าประการท่านมอบไว้เป็นกรอบหลัก ชี้ชวนจากคนไทย ให้สืบสม รู้หน้าที่มีวินัย หนูใจนิยม ชี้ชวนชมชวนสยาม นี่แหละความเป็นไทย พร้อมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นนิสัย หยุดพอเพียงเสียสละแล้วกว่าอื่นใด มีน้ำใจจิตอาสาน้องเออมาใส่ตัว ปฏิบัติคุณธรรมได้ทำหลักศาสตร์รักษาชาติเอกลักษณ์นี่แหละรักษา แล้วสร้างปืนต้านค่านิยมมาสมใส่ตัว สมใส่ตัวเราองค์เหนือหัวอย่าละเมิด พอพี่น้องเออ เราก็ต้องเติดตูนแล้วองค์เหนือหัวอย่าละเมิด ต้องเติดตูน